สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวบ้านสวนเกษตรพอเพียงทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเดิมครับ บ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียง วันนี้บ่าวชาพาเพื่อนๆมาชมแปลงมะเขือเปราะ พวงหยกพระราชทานนะครับ ซึ่งเป็นการปลูกของโครงการทหารพันธุ์ดีนะครับ ของค่ายทหารร8002อำเภอชุมแพนะครับ ซึ่งเขา ได้ปลูกมะเขือเปราะพวงหยกนะครับ ไว้เพื่อที่จะ จัดเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ ส่งศูนย์จักรพันธ์เพ็ญศิริจักรพันธ์หรือว่าส่งศูนย์ที่เป็นสาขาในภาคอีสานนะครับ เพื่อที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ แจกจ่ายเกษตรกรนะครับ ในการขยายพันธุ์นะครับมะเขือ เปราะพวงหยกจักรพันธ์เป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆครับเป็นมันมะเขือเปราะ แต่ว่าใน1พวงนะครับ ก็จะมีประมาณ 4 ถึง 5 ลูกนะครับ แล้วก็พวง ลายนะครับ พวงเป็นมันเหมือนเป็นมะเขือลาย พวงหนึ่งจะมี 4 ถึง 5 ลูกนะครับ1ช่อดอก นะครับ1ช่อดอกก็จะประมาณ 4 ถึง 5 ช่อดอกนะครับ ดอกสีม่วง สวยงามนะครับ ก็คือ เขาจะให้ปริมาณผลผลิตที่เยอะนะครับ เพราะว่า1ช่อดอกเขาก็จะให้ 4 ถึง 5 ลูกนะครับ เป็น1พวงเขาจึงเรียกว่าพวงหยกนะครับ ซึ่ง มะเขือเปราะนะครับ รสชาติดีแล้วก็ เป็นมะเขือที่ให้ผลผลิตได้เยอะนะครับ ควรที่จะรักษาไว้ มาดูการปลูกมะเขือเปราะพวงหยกจักรพันธ์ นะครับ ดูระยะแปลงที่เขาจะทำนะครับเพื่อนๆระยะ ห่างระหว่างแปลงนะครับ ประมาณ1เมตร50นะครับ ส่วน สันแปลงนะครับ สันแปลงนี้ประมาณ เมตรถึงเมตร20นะครับ คลุมด้วยผ้าพลาสติกนะครับ ข้อดีของการคลุมด้วยผ้าพลาสติกก็คือการที่ ป้องกัน กำจัดวัชพืชได้ง่ายนะครับ ป้องกันการเกิดของวัชพืชนะครับ แล้วก็ในหลุมของต้นมะเขือเปราะนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่ปุ๋ยลงไปหรือว่ารดน้ำนะครับ น้ำก็จะไม่ รั่วไหลไปไหนนะครับมะเขือก็จะได้น้ำเต็มที่นะครับ แล้วก็ได้ปุ๋ยเต็มที่หรือว่าได้สารอาหารที่เราแต่งเติมให้กับมะเขือเปราะนะครับ หรือว่าพืชผักที่เราทำนะครับ เขาก็จะได้รับสารอาหารที่เพียงพอ ตามที่เราใส่ไปนะครับ ไม่ได้สูญหายมาก นะครับ จึงทำให้ดูแลง่ายนะครับเพื่อน มะเขือเปราะพวงหยกนี้ ดูการปลูกนะครับ เขาก็จะปักหลักไว้ตรงกลางด้วยนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเวลาลมพัดมานะครับเพื่อนๆเพื่อเวลาลมพัดมา มะเขือเปราะพวงหยกเมื่อโตขึ้นเยอะนะครับพุ่มใหญ่จะได้ไม่โอนเอ็นไปตามลมกิ่งจะได้ไม่หักนะครับทำให้สามารถทรงหรือพยุงต้นได้นะครับ บางต้นก็โตไม่มากนะครับ แต่ละบางต้นก็ต้นสูงต้นใหญ่นะครับ เพราะว่ามะเขือเปราะเขาก็จะต้นสูงต้นใหญ่นะครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการที่เขาติดดอกนะครับ ช่วงนี้ติดดอกออกผลเล็กๆนะครับ ผลแก่จัดก็มีนะครับเพื่อนๆ เราเปิดออกพุ่มดูสิครับ ถ้าเรานี่ครับพุ่มหนึ่งโอ้โหดกมากครับเพื่อนๆ เขาจะซ่อนตัวอยู่อย่างเงี้ยครับ นี่นะ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่นะเปิดออก จะเป็นมะเขือเต็มไปหมดนะครับเพื่อน ลูกใหญ่ก็มีนะครับเพื่อนๆ ดูลูกใหญ่ครับ ลูกนี้โตมากนะครับเพื่อนๆ เนี่ยลูกโตมากเลย ลูกโตมาก ก็คือหนึ่งต้นให้ผลผลิตได้เยอะนะครับ ได้ผลได้ลูกเยอะ จึงเหมาะที่จะสะสมพันธุ์ไว้นะครับเพื่อนๆ สำหรับการดูแลรักษานะครับ ก็ดูแลง่ายนะครับ แล้วก็การให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ในคราวหน้านะครับบ่าวชาก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาพบกับเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลแปลงมะเขือเปราะพวงหยกจักรพันธ์หรือพระราชทานนะครับ ว่าเขาดูแลยังไงเขาปลูกยังไง การให้น้ำให้ปุ๋ยทำอย่างไรนะครับ การป้องกันกำจัดศัตรูพืชทำอย่างไรนะครับ ในคราวหน้านะอย่าพลาดนะครับ เดี๋ยวบ่าวชาจะพามาพบกับเจ้าหน้าที่เขานะครับ เพื่อเพิ่มเติมความรู้ให้กับเรา แล้วเราก็สามารถที่จะนำความรู้ดีๆนี้นะครับ ไปใช้กับมะเขือเปราะที่เราปลูกอยู่บ้านนะครับ ถึงแม้จะปลูกว่าเพื่อรับประทานหรือว่าปลูกไว้สำหรับค้าขายทำกำไรนะครับ ค้าขายก็สามารถที่จะนำความรู้ไปปรับปรุงใช้กับสวนของเราได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเปิดพุ่มให้ดูหน่อย เปิดพุ่มนี่เปิดพุ่มออกมา ก็จะเป็นพวงอยู่ข้างในเลยนะครับเนี่ย เต็มไปด้วยมะเขือครับเพื่อนๆ เต็มไปด้วยมะเขือทั้งนั้นเลย เขาซ่อนอยู่กลางลำต้นนะเพื่อนๆ ดกมาก ครับคลิปนี้บ่าวชาต้องลาไปก่อนนะครับ เพราะว่ามาถ่ายในช่วงของเวลาเกือบ6 โมงเย็นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เย็นๆเลิกงานแล้วนะครับบ่าวชาก็เดินมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ให้กับช่องบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ